ขึ้นไหม ยังดูก่อน เปิดไมค์ไปดูโรงทานกันดีกว่าไปเดี๋ยวก่อนนะ ดึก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 รอนึงโอเคอ๋อข้างหน้าน่าจะขึ้นแล้วเอาไปดูโรงทานกันก่อนไป โรงทานตรงไหนใกล้กว่าวะตรงนี้ดีกว่าออกนี้ดีกว่า ไปดูโรงทานดีกว่า เอาแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นไหมเล็กมีคนขึ้นโอเคไปดูโรงทานดีกว่า ถูกหวย200,000มาทำโรงทาน อยากให้มีจะแดกไอ้เหี้ย มาขอพรให้ถูกหวย ไอ้เหี้ย เอารองเท้าอยู่นี่ดีกว่า เอามาโรงทานอันนี้เจอบ่อยแล้วเจนัทไอ้เหี้ยนะเจ้าแม่โรงทานอันนี้ดูข้าวคุกกะปินี่ถูก
นี่ไงเดี๋ยวก็มี
อาทิตย์ที่แล้วโด
อาจารย์เที่ยวหน้
นหวย200,000อะไร
ามีไอ้นั่น ไอ้ ข้าวผัดปูกับข้าวผัดกุ้ง
นี่ถูกหวยนะครับตอนแรกมาร้องไห้ร้องห่มไม่มีเงินเลี้ยงลูก ไม่ขอเหี้ยเลยขอถูกหวยทุกงวดไอ้สัตว์
ใช่
กูจำได้เลยไอ้เหี้ย
นี่แหละ
ไปที่ใจมาลำอยู่หน้าปู่ถูกหวย200,000ถูกไหม200,000ไอ้เหี้ยกูเกิดมาตั้งแต่เป็นอาจารย์มาไม่เคยถูก200,000เลย ไอ้นี่แม่งถูก200,000กันหน้ากันตากูมึงไอ้สัตว์
ก็ดูฉันทำฉันกล้าเป็นคนกล้า
ดูเขาทำอาหารมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าเขามาขอพรแล้วเขาถูกหวยจริงๆนะครับ
ใช่
200,000 บาทจริงไม่จริง
จริงค่ะ
แน่นอนนะ
รับรอง
คือบอกลูกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรต่างๆนะครับไม่รู้จะทำอะไรนะขอให้ถูกหวยทุกวัน
เห็นไหม ขอให้อาจารย์ช่วย
ขอให้กูเนี่ยไปถูกหวย
แล้วช่วยจริงๆช่วยจริงๆ
ช่วยจริง แน่ ช่วยจริงนะครับมาแล้วที่ทำที่อะไรไม่ถูกเลยกูดูแล้วตอนนี้แม่ค้ากู
มือไม้สั่นเลยพอเห็นเขา
มือไม้สั่น
อ้าวของนั่น
เอ้าขอให้ถูกทุกงวดอีฮา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขาเรียกมาทำโรงทานนะครับเขาเรียกมาทำโรงทาน เอาไป